เปย์เส้นใหญ่มาก ดาราสาวดังวิ่งงานรัวๆหาเงินเพื่อลูกสาวตูมตาม ขึ้นแท่นพ่อแม่ลูกอ่อนแล้วจ้าสำหรับตูมตามยุทธนาเปื้องกลาง และอาหลี อรรถริญญา อึ้งศิลป์ศรีกุล หลังจากที่สาวอาหลีได้ให้กำเนิดลูกสาวคนแรก ตั้งชื่อว่าน้องรินนา เราก็ได้เห็นโมเมนต์น่ารักของครอบครัวนี้บ่อยครั้งในโซเชียล ล่าสุดนั้น นางแบบนักแสดงสาวชื่อดังแนท อนิพร เฉลิมบูรณวงศ์ได้มีโอกาสไปเจอหลานสาว ได้โพสต์โมเมนต์น่ารักในอินสตาแกรมเลิกงานรีบมาหาที่บ้าน เพื่อนำสร้อยทองข้อมือเส้นใหญ่มารับขวัญ มีข้อความว่ารับขวัญหลานรักสักที อิอิ วิ่งงานรัวขนาดนี้เพื่อหลานเลย บอกเลยว่าโมเมนต์นี้น่ารักมากๆ น้องรินนายิ้มเก่งสุดๆ